ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนมาพบพ้อกับสาวเดือน สาวเดือน ชาแนล นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะสาวเดือนก็มา กินข้าวจักน้อยยามแลงนะคะ ทุกคนตำน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูสาวเดือนบ่ใส่พริกนะคะ ทุกคนค่ะนะ อันนี้ก็จะมีผักเฮาก็สิมีผักไม้ลิ้นหมากลิ้นฟ้านะคะ ทุกคนนะ เผาเรียบร้อยแล้วก็สิมีผักคะน้าผักกาดนะคะ ทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะมาเด้อกินข้าวนำกันนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะจ๊ะ บ่ทันได้กินเผ็ดบ่ทันได้นะคะ ทุกคน กินเผ็ดบ่ทันได้ตอนนี้ก็ได้ ข้าวยามมื้อแลงทุกคนค่ะ อืม ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ลูกสาว เปิดโทรทัศน์ไว้ เสียงบ่ดังปานใดพี่น้อง ปิดไว้นะคะ ผักคะน้า อาหารบ้านๆ บ้านๆอีหลีพี่น้อง สาวเดือนก็ได้บ่กินเผ็ดนะคะ ทุกคนเลยบ่ค่อยมีสีสันปานใดนะ อืม อืม เสียงลูกสาวหัวพี่น้อง นุ้ยน้อย หืม อย่าเสียงดังนะจ๊ะ อย่าเสียงดังนะ นุ้ยน้อย อย่าเสียงดังลูก